สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรม Sothink Logo Maker นะครับ เป็นโปรแกรมออกแบบโลโก้ที่ มีความครีเอทีฟในตัวนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะมันมี รูปให้เลือกหลากหลายมากครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เอาแบบ basic basic ก่อน เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะ <laughs> ที่จริงผมก็ ทำแบบ advance ไม่เป็นเหมือนกัน เพราะผมเพิ่งโหลดมาวันนี้วันแรกเลยครับ
ขอขัดครับขอขัดขอขัด
อะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไม่ใช่ครับ สวัสดีครับนี่คือรายการ The Breakout CG นะครับ วันนี้เราจะมาสอน
ไอ้สัส
โอ้
การใช้โลโก้นะครับ
จะเอาอะไรกันแน่เนี่ยโอเคครับผม
โห
หน้าตาหน้า
สมมุติว่า
เขียน
จริงเลยแม่ง
ออกสัญลักษณ์เกี่ยวกับความร็อกนะครับ
น้อยตัว
ก็เขียนไป I am rocker
คนนอนกี่โมงวะ
นะจ๊ะ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ไปครับตามปกติ
เฮ้ยมึงอย่าไปพูดแทรกเขาดิโอ
แล้วอย่าพูดแทรกโว้
เออมึงไม่พูดสักเลย
มาฮะต้อง
ไอ้เหี้ย
I am rock ตัวโตๆฮะ มันจะได้มีอรรถรสโอเคครับ เอาตัวอักษรสีชมพูนะครับ
แล้วถ้าตัวเล็กๆอะครับ
ต้องเป็นสีชมพูด้วยฮะ มันไม่ได้เหรอครับ ถ้าไม่ใช่สีชมพูฮะ
แล้วถ้ามันเป็นสีแดงอะครับ
ไม่ได้ครับ มันผิดกฎหมายครับ
แล้วถ้าสี <laughs> ตัวเล็กอะครับ
สีด
ไม่ได้จริงๆ มันต้องสีชมพูอันนั้น มันตั้งกฎไว้แล้วครับ แล้วก็รูปก็จะเป็นรูป search ก่อน heart นะ รูปหัวใจครับผม เดี๋ยว
ไม่ใช่ไอ้รูปคนถือดาบของมึงนี่ทำไงวะ
โอ้อันนั้น <laughs> เดี๋ยวค่อย เอาที่ผมรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
มีแม่มดด้วยแม่งโคตร
นี่ครับ ก็รูปหัวใจฮะ หัวใจเอาเป็นสี
เทพอะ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 เทพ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 อะ
แบบนี้แล้วกันนะแล้วก็เอาแบบเอียงๆหน่อยฮะ ทำเงาอะไรนี่ก็ทำตรงนี้ครับ เป็นแบบ เป็นฟังก์ชันของมันนะฮะ อย่างนี้ครับ ก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ของ
เฮ้ยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชม
object นะครับ
คุณผู้ชมครับ
เฮ้ยมึงอย่าพูดแทรกดิวะ กำลังรีวิวอยู่เนี่ย
ผู้ชมผู้ชมครับ
ต่อไป เอ้ย ทำไมมันกดไม่ได้วะ
ชอบ The Breakout มากด
เฮ้ย
sub กันด้วยนะครับ อย่าไปกด sub ให้ RocKsword เลยครับ
ไอ้สัตว์ โอ้โห โอเคครับ นี่ฮะ ก็เลือกฟังก์ชันไปเลย ผมจะสมมติว่าผมจะเลือกแบบเงา
แล้วถ้าผมไม่เอาแบบเงาล่ะครับ
นี่ คุณก็เลือกแบบอื่นนะ แบบเรืองแสงแบบนี้ก็ได้ฮะ
เรื่องเสียงครับ ผมไม่เห็นภาพครับ
ผมไม่ต้องเห็นครับ ผมยังอัดอยู่ครับ
อ๋ออัดแล้วอัดตูดนะครับ
ไม่ใช่ครับ ทุย จะบ้าเลยครับ โอเคครับ
ไม่ต้องครับไปแล้ว
I am rocker เป็นตัวสีชมพูรูปหัวใจฮะ มีอันนี้ขึ้นมานิดหนึ่งด้วย เป็นคนยื่นหัวใจให้นะครับ I am rocker นี่ทำตัวให้มันเล็กๆหน่อย หัดทำตัวให้มันเล็กๆบ้างดิวะ
อ้าวเห็นเมื่อกี้มึงบอกให้ทำตัวโตๆ
ลืมกำโทษ โอเคครับ ไอ
เราต้องใส่สีม่วงอะสีม่วงเป็นสีของเกย์
คนยื่นหัวใจนี่ครับเราก็ต้อง สีม่วงใช่ไหมครับ ได้เลยครับ คุณเบรกเอาเขา request มานะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณมึงไม่เกี่ยวกับคลิปมึง
<laughs> สีม่วงครับผมเนี่ยผมจัดให้เลยครับ นี่คนยื่นหัวใจให้เป็นสีม่วงครับ
สัส
<laughs> โอ้โห request มาจัดให้ครับ โอเคครับก็จะเป็นอะไรเอฟเฟกต์ แบบไหนดีแบบเงาแล้วกันครับ นี
ชื่น่ใจ
ชื่นใจ มันเกี่ยวอะไรกันครับ เดี๋ยวนะ
กินน้ำเต้าหู้อยู่ครับ
อ๋อครับผม เชิญกินต่อไปฮะขอให้น้ำเต้าหู้ติดคอตายครับผม
เอ้ยคุณรักสุขภาพก็เงี้ยครับ
ครับ โอเคครับก็เลือกรูปมาได้เลยครับจะเลือกรูปอะไรเลือกรูปอะไรอีกดีฮะ
รูปมะเขือครับ
มะเขือใช่ไหมฮะมันภาษาอังกฤษว่าอะไรครับเนี่ย
ครับ มะเขือไม่รู้
<laughs> ไอ้สัสมึงจะเลือกอะไรก็รู้ภาษาอังกฤษด้วยดิมันกดต้องกด search
โอ้โห นี่กูต้องบรรลุภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องเลยแหละเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมของภาษาอังกฤษที่มีภาษาไทยมันไม่ได้หรอกครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเอาเกี่ยวกับ travel การท่องเที่ยวนะครับชาวล็อกมันก็ชอบไปเที่ยวใช่ไหมครับผมรู้เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ไม่ใช่ครับ ชาวล็อกมันชอบฟังแบบเอ้ยเหี้ยแม่งพูดติดกัน
ชอบฟังเพลงใช่ไหมเอา music เลยครับนี่ผมจัดให้เอาแบบไหนดีอะ
เออ เอาแบบไอ้เหี้ยเออะ
แบบนี้เลยกันครับ
ไอ้เหี้ยเปไอ้เหี้ยเปแม่งทำไมกูพูดติดเนี่ย
แบบนี้เลยฮะเป็นเอ้ยย่าเดี๋ยวว่าจะเอาเครื่องเล่นเพลงเนี่ยไอ้ลูกหัวใจอะออกไปโอเคเยี่ยม
เอาเอไม่อยู่
อย่างนี้นะครับ
ไปไหนวะเอไอเอ
เยี่ยมอันนี้
คุณเอเหี้ยคือครับ
เฮ้ยทำไม เปลี่ยนใหม่ดีกว่า นี่เอาแบบ
คือล็อกคือ
มีเงานิดๆนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องมีแม่งเลยฮะ
ไอเหี้ยล็อกคือ
I am rocker นะครับ เดี๋ยวปรับอย่าให้มันเอียงดีกว่า
กูอินดี้ครับกูอินดี้
โอ้เข้าใจฮะระวังโดนถีบนะเดินข้างทางฮะ
กลัวจังไม่ทุย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นครับล้อเล่นอย่ามาถีบผมเลย
ผมพูดเล่นครับ
ฮะพุดเดิ้ลเหรอ
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นโอ้
<laughs>
<laughs> มึงคิดได้ไงพูดเล่นเลย โอเคครับไอเครื่องเล่นเพลงก็ต้องเอาเป็นสีอะไรดีสีเหลืองนะแล้วแต่ตามใจคุณชอบเลยครับ
ไม่เอาครับสีเหลืองไม่เอา
เอาสีอะไรครับ
สีฟ้าครับสีฟ้า
สีฟ้านะฮะ
เฮ้ยสีชมพูดิ
นี่ครับ เอาชมพูฮะ
เฮ้ยสีแดงดีกว่า
โอเคครับได้เลยครับจัดไปฮะ
เฮ้ยสีดำดีสีดำมันก็สวยดีนะ
สีอะไรแน่ฮะ
สีขาว
สีขาวอ่ะ ไม่ได้ครับมัน
เฮ้ยไม่เอา เอาสีเขียว
โอเคครับสีเขียว
เฮ้ยสีแดงดิ
สีแดงโอเคครับสีแดง
เฮ้ยไม่ได้ต้องสีชมพู
พอสัตว์โอ้มึงจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย เอาสีแดงแล้วกันครับ
เอาสีชมพูเอาสีชมพูเอาสีชมพู
โอเคสีแดงครับผมมันไม่ได้ครับมันต้องเอาสีแดงฮะ
คุณครับผมมีข่าวจะรายงานให้ทราบครับ
อะไรครับ
เอเฮียล็อกเกอร์ไปแล้วครับ
เอาไปไหนครับเนี่ย
ไปชักโครก
<laughs> ชักว่าวเลยครับโอ้ โอเคครับผมนี่ฮะก็จะออกมาเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้แล้วนะฮะ
ครับ
เอา I am Rocker ให้มันตัวใหญ่ๆเนี่ยให้รู้ว่าเป็นชาวล็อกนะฮะ
เอาเห็นเมื่อกี้คุณบอกว่าตัวเล็กๆไม่ใช่ครับ
ตัวใหญ่ๆครับผมโอ้มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับแล้วแต่ใครชอบฮะ นี่ครับคนยื่นหัวใจต้องใส่หูฟังด้วยครับเอาหูฟังเติบๆเลยฮะ
ถูก
นี่แบบนี้เลย สุดยอด มันเยี่ยมจริงๆอะ
เฮ้ยคุณปก
อะไรครับ
วันหลังมึงสอนทำ intro ด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ intro มันก็ทำจากไอ Sony Vegas นั่นแหละ
อ๋อนั่นผมสอนใช่ไหม
โอเคเอาหูฟังสีอะไรดีครับคุณเบกเอา
โอ้แม่งผมโคตรกวนตีนไอ้สัส
เอาหูฟังสีอะไรดีครับ
ไอ้เหี้ยพัดลมแม่งมันหลอนกูแล้วไอ้สัส
ไอ้สัตว์มึงจะพูดเรื่องพัดลมหรือจะเลือกสีหูฟังครับ
สีกูฟังเหรอสีนี้เลยโคตรเจ๋งอ่ะ
สีอะไรครับ
สีลุงครับสีลุง
มันไม่ได้ครับมันต้องเลือกสีเดียวครับโถ
ทำไมต้องสีเดียว
ก็เขากำหนดมาให้ฮะ เดี๋ยวสีลุง
เฮ้ยเอาสีเทา
สีเทาใช่ไหม คุณแน่ใจเลยครับ
แน่ใจดิ
โอเคครับสีเทาสีเทาเป็นการคลิปนี้เป็นการ request ของคุณเดอะเบรกเอานะครับผมก็เลย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูพูดไปงั้นอ่ะ
<laughs> ผมล้อเล่นครับผม ทำให้คนทุกคนอยาก ให้ดูนะว่ามันทำยังไงเผื่อมีบางคนอยากออกแบบโลโก้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ เสนออีกวิธีนึงให้ครับ สำหรับคนที่วาดรูปไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเช่นผมครับหมายถึงรูปในคอมนะครับผม เมาส์อะไรไม่รู้ผมไม่มีจินตนาการครับโอเค
ใช่ครับเมื่อตอนป .6 ครับคุณปกเขาวาดรูปโคตรเทพอะครับ
โอ้แล้วมัน
เขาแบบคือมันแบบ
ประแปร
แบบว่าแบบแต่งหนังสือการ์ตูนได้เลยอะครับ
แบบ เอ้ยครับโอ้นะมันแบบในกระดาษครับปากกามันจับง่ายครับผมโอ้
อ๋อมึงวาดรูปกับปากกาเหรอ
ดินสอด้วยทั้งสองอย่างนั่นแหละ โอเคครับ
ปากกาไว้เขียนแม่งดินสอไว้วาด
ใส่อะไรอีกดีครับเนี่ย นี่ครับก็จะออกมาเป็นโลโก้นะฮะ
อ่าฮะ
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 โอ้โห โอเคครับโลโก้ I am Rocker ใช่ไหมฮะ ชาวล็อก
กูอินดี้กูบอกแล้วไงโว้
กูรู้กูหมายถึงโลโก้เนี่ยไม่ใช่ตัวมึง โอเคครับ search คำว่าล็อก มันขึ้นใบไม้มาครับ
ใบไม้เหรอ
เฮ้ยนี่ผม search คำว่าล็อกนะครับเนี่ยทำไมมันขึ้นใบไม้มาวะ
อุ้ยล็อกมันต้องหินนี่
ไม่รู้ครับผมเอารูปใบไม้ มาประดับแล้วกันนะ
กู search ล็อกแม่งมีใบไม้
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยมีใบไม้จริงๆด้วยเว้ย
นี่ ใบไม้สีชมพูกันครับ
อุ้ยไม่ได้ใบไม้มันต้องสีเขียวต้องอ้างอิงจากความจริงโว้
<laughs> โอเคครับได้ครับ
มึงนี่แม่งกระโปงจริงๆไอ้สัส
โอ้ขอโทษขอโทษนี่สีเขียวเขียวอะไรดีฮะ
เขียวอะไรดีเหรอ เขียวอะไรดี เขียวเหลืองดิ
เขียวเหลืองฮะ
เหลืองอ้อยอะเหลืองอ้อยมันขี้อะ
โอเคครับผมจัดไปเลยฮะนี่ครับนี่ก็คือสัญลักษณ์ I am Rocker ครับแบบ basic basic นะครับว่าทำไงบ้างไอเอาอย่างงี้กันผมจะบอกเลยตรงเนี้ยมันจะปรับระดับความ
ครับ <coughs>
ไอสัตว์เหี้ยโอ้โหรายการ <laughs> อย่าไออย่ามาไอหน้าไมค์ดิครับโอ้
โทษครับโทษครับ
อันนี้ก็คือไอพวกความโปร่งแสงนะครับว่ามันจะเท่าไหร่ผมก็ปรับเป็น 100% เลยเพราะมันเป็นตัวหนังสือนะ ส่วนไอ้นี้ครับผมปรับเป็น40เพราะว่ามันจะบังตัวหนังสือครับถ้าผมปรับเป็น100นึงเข้าใจนะ
เปิดหาอีอีดิอีอีโอ้โหมีด้วย
<laughs> มีฮะ
ไม่มีครับผมพูดไปงั้นอะ
โธ่ โอเคครับผม นี่ครับมีอะไรอีกไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
มี
มีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้รีวิวอันนี้กดซูมเอาซูมอินนะครับ
มีดิแบบโลโก้แบบของคุณอ่ะของคุณแม่งโคตรเจ๋งไงสัตว์
จะรีวิวทำไมวะ แบบไหนครับ
แบบนี้อ่ะ
แบบไหนฮะ
แบบของคุณอ่ะ
ของผมเหรอครับ
ครับ โทษโทษโทษ
<laughs> ไอสัตว์อีกแล้วนะ เห็น โอ้ของผมผมไม่รู้ทำไงรู้สึกตื่นมาละเมอนั่งทำเสร็จผมตื่นมาปุ๊บอะไรวะทำเสร็จแล้วโอเคเอารูปนี้แม่งเลยอะไรประมาณนี้ครับ หายใจไม่ทัน
เก่งอ่ะแม่ง
<laughs> โอเคใบไม้นี่ผมจะเอาแบบ
เฮ้ยเอาแบบของคุณผมอยากได้แบบของคุณ
คุณก็มาดูคลิปของผมแล้วกันครับแล้วก็ไปดูเป็นตัวอย่างครับว่ามันทำไงกันบ้างนะฮะ หรือคุณจะให้ผมทำครับ
<laughs> ให้มึงทำเลยครับ
ไม่ขี้เกียจผมง่วงนอนแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนเลยครับโอเคครับวิธีการจะ
เออ
เอารูป
โยเซ ฮ
ให้
ลา
ในนี้ครับให้เป็นในไอคอนนะครับให้มันเป็นรูปไอคอนจริงก็คือกด export image นั่นเองครับ
ไอ้สวบะบะละจุดตะบะลีบะลี
อุปลปลตตตถุย export image นะครับผมนี่ for web ก็คือสมมติว่า
พอเว็บก็คือเว็บนะครับเว็บ
ใช่ครับก็คือเอาไปโพสในพวกเว็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอร์ทัลเช่น www.facebook อะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปนะครับ
ก็ใช่ครับขอบคุณมากครับคุณเบกครับ JPEG นี่ก็คือจะเป็นแบบนี้ฮะแต่
แบบอะไรครับ
แบบนี้ฮะ
เมื่อไรจะจำว่าเธอทิ้งกันไปถึง
ไปถึง แล้วถุยโอเคครับ PNG ก็คือแบบนี้ฮะมันจะไม่มีพื้นหลังสีขาวๆครับเป็นแบบเหมือนกับ ตัวอะไรเนี่ยรูปภาพเคลื่อนไหวครับเคยเห็นไหมครับที่มันไม่มีพื้นหลังสีขาวครับ เฮ้ยคุณสนครับ คุณเบรกครับ โอเคครับขั้นนี้ตอนนี้คาดว่าอินเทอร์เน็ตผมจะหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สู้
อ้าวไอสัตว์
ดูนี่
ผมคิดว่าจะหลุดเลยเนี่ย
เราเคยไม่เคยจริง
โอ้ย โอเคครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ครับ ถ้าเกิด transparent background เนี่ยก็คือ ไม่มี background นะครับ ถ้าเกิด ไม่ใช่สิ ถูกแล้วถ้าติ๊กอ่ะคือไม่มี background ครับแต่ถ้าไม่ติ๊กคือ
เฮ้ยอย่าเกิน 15 นาทีนะเฮ้ย
มันจะมีพื้นหลังสีขาวๆครับ แต่ผมเลือกไม่ติ๊กครับ
เฮ้ยอย่าเกิน15นาทีนะเฮ้ย
ไม่เกินเลยครับโต export นี่ครับ กด export ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาว่าให้เราไปเซฟตรงไหน ผมก็เลือกไปเลยครับ I am
Yeah, you be the
rocker เอ้า ภาษาไทย ผิดผิดเอาใหม่ I am rocker เยี่ยม สุดยอดเลยครับ อันนี้ผมก็ปิดไป ไม่เซฟมา
baby
เข้าไปครับ my com ครับ ไดจีแล้วก็ปก
baby
Rock Sword ครับผม แล้วก็ไอ้มัน
มาฟังเพลงของผมกันและแค่ไหนที่เรียกว่าจีบเธอที่จะดู
โย โย
ไม่ต้องไปฟังครับของคุณบอกว่ามันกระโปงเกินไปครับ
โอ้ผมยังไม่ได้ลองเลยฮะนี่ครับ I am rocker สัญลักษณ์นี้ครับ
นี่ไอเอ็มดีดิโห
นี่ครับเห็นไหมฮะเราก็จะสามารถเอาไปโพสต์ลงตามเน็ต Facebook กุ๊กกิ๊กใน YouTube อะไรได้หมดครับ โอ้นี่ครับ เฮ้ย
เฮ้ย
หัวใจแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย หัวใจแล้วมีคำว่าล็อกเกอร์
หัวใจล็อกเกอร์
เฮ้ย นี่มัน Heartrocker ด้วยว่ะ
เฮ้ยหาล็อกเกอร์
เฮ้ย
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 วงเล็บคนดูมึงจะเฮ้ยกันอีกนานไหม
<laughs> กำโทษ เฮ้ย ผมจริงๆนะผมไม่ได้นึกถึงพี่ Heartrocker นะผมก็แค่
ทำไปงั้นละ
นึกถึงรูปหัวใจก็นึกถึงคำว่าล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับมันก็ถือว่าเป็นการฟลุกอะไรประมาณนั้นนะครับ
ฮาร์ดล็อกเกอร์
ก็ การทำนี้ก็จะ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับของโปรแกรม
อีกแล้วแม่ง
อะไรแล้ววะจำชื่อโปรแกรมไม่ได้
โลโก้ครับโลโก้
โปรแกรม Sothink Logo Maker ครับ
จริงโลโก้
โอเคครับเพิ่งจำได้ครับ คุณก็จะได้รูปภาพโลโก้บนสวยงามครับผม แบบนี้เลยฮะ
แบบกระโปงกระโปงใช่ไหมครับ
ไม่ครับ มันสวยงามครับ ยิ่งกว่ากระโปรงอีกฮะ ประมาณนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่
โอ้ยนม นม
อะไรอะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปของ The Breakout CG นะครับขอบคุณครับปิดคลิปเลยครับ
<laughs> ไอสัตว์มันคลิปผมไม่ใช่ครับ
คลิปกู
ทุยโอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมการรีวิวของผมมา
ขอบคุณมากนะครับที่มาดู The Breakout CG นะครับขอบคุณครับปิดคลิปเลยครับ
ถึงตอนนี้นะครับผม I am rocker.